อ้าวขวัญมาได้ไงอ่ะ เดินมาสิ ไง มากี่โมงแล้ววันนี้ โอ้ยฉันตื่นสายวันนี้ แกว่าไง
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ขณะนี้เวลาแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเข้าเวลาเรียนในคาบที่หนึ่งขอให้นักเรียนทุกคนเข้าห้องเรียนค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะ อ่าต่อไปนะคะนักเรียนเราก็จะมาดูในองค์ประกอบของชั้นที่สี่นะคะ ก็คือถ่านนะคะ หลังจากเราใส่ถ่านลงไปแล้วเนี่ยเราก็ใส่
ที่นี่ที่ไหนวะ อืม หิวน้ำจัง เฮ้ยสกปรกอ่ะ เอ๊ะ เราเคยเรียนเรื่องเครื่องกรองน้ำนี่นา อืม
อ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นในชั้นของถ่านนะคะ และชั้นถัดมานะคะ เป็นชั้นที่ห้าจะเป็นในส่วนของทรายหยาบชั้นสุดท้ายจะเป็นทรายละเอียดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำลงไปนะคะ เพื่อให้กรองในชั้นต่างๆ ทั้งหกชั้นนี้นะคะ แล้วจะออกมายังภาชนะนะคะ ที่เราได้เตรียมไว้ตอนแรกนะคะ
ไฮสวัสดีจ้าคุณลุง
เอ็งพูดภาษาวิปลาสอะไรของเอ็ง
หาอะไรวะเนี่ย ยุคไหนวะ ที่นี่ที่ไหนหรือจ๊ะ ปีอะไร
ที่นี่เมืองกุสินธรบุรี ปีฉลู
นี่เราย้อนยุคมาหรือเนี่ย เฮ้ย แล้วคุณลุงทำอะไรอยู่หรือจ๊ะ
ข้ากำลังขุดทรายอยู่นี่ เอ็งไม่เห็นหรือ
งั้นข้าขอทรายคุณลุงหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เอาไปทำอะไรล่ะ
เดี๋ยวคุณลุงคอยดูหนูเอาเลยกันเลยจ้า
เออเออ สงสารแล้วกันเอา
ขอบคุณจ้า ขอให้ลุงโชคดีนะจ๊ะ อุ้ย
พูดภาษาอะไรของมันไม่รู้
อุ้ย มีทรายแล้วก็ต้องมีกรวดสินะ โอ๊ยทำไมไม่ถามคุณลุงไปวะ ว่ากรวดหาได้จากที่ไหน เออ เอาไปถามคนนั้นน่ะเอาเลยกัน เฮ้ย พี่สาวพี่สาว หนูขอถามได้ไหมจ๊ะ
หนึ่งหนูอะไรของเองภาษาอะไรรือ
นี่ฉันต้องมาแสดงละครย้อนยุคสินะ skill การแสดงละครของฉันเนี่ยสุดยอดอยู่ละ หนูขอถามว่ากรวดหาได้จากที่ไหนจ๊ะ
ถ้าจะเอากรวดเนื้อดีท้ายตลาดมีคนขุดมาขายอยู่ หรือจะเอาทางเขาลูกโน้น กรวดมากเสียจนย่ำเดินก็ปวดเท้า
โอ้มีที่ใกล้ๆไหมจ๊ะ
งั้นเองก็เดินตรงไปทางนั้นเลยนะ มันจะมีลำคลองอยู่ เองไปเก็บเอาได้เลย
ขอบคุณจ้า พี่สาวนี่ช่างสวยจริงๆ
เออเออ
มีทรายแล้วก็ต้องมีกรวดสินะ เอ๊ยยังเหลือถ่านนุ่น ที่กรองน้ำแล้วก็ขาตั้งนี่นา อุ๊ย ไปถามป้าแถวนั้นดูดีกว่า จงผิวปากจนงานฮ่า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 ป้าเอ๋สวัสดีจ้าป้า
อะไรของเองข้านึกว่าผีหลอกข้ากลางวันเสียแล้ว
ค่ะไม่ใช่ผีหรอกป้าข้ามาจากที่ไกลแสนไกลนู่นแน่
และเองพลัดหลงมาจากที่ใดหรือ
ข้ามาหาของนะจ้า
และเองจะเอานุ่นนี่ไปทำอะไรหรอ
ข้าจะไปทำของวิเศษจ้ะเดี๋ยวป้าคอยดูละกัน
เออเออเอาไปข้าเห็นว่าเองเป็นเด็กหรอกนะข้าถึงให้โดยไม่เอาอะไร เอาไปเอาไป
อ้อป้าจ๊ะมีถ่านด้วยไหมจ๊ะ
อ้าวเองนี่ได้คืบจะเอาศอกโน่นโน่นหลังเรือนโน่นไปเอาเลยไป
ป้าจ๊ะทำไมปลวกเยอะจัง
อะไรของเอง
นี่จ้าปลวก
และเองจะให้ข้าทำยังไงล่ะ
ป้ามีวิธีป้าสนใจไหมจ๊ะ
วิธีอะไรของเอง
ปลวกมันชอบอยู่ที่มืดชื้นและในไม้อ่อนมันมีจุลินทรีย์ในท้องไว้ย่อยเซลลูโลสในไม้ปลวกมันไม่ได้ชอบกินไม้เพราะว่ารสชาติมันอร่อยหรอกนะจ๊ะ มันชอบกินไม้เพราะว่าเพื่อสร้างพลังงานจ้ะ อืม เอาอย่างนี้นะจ๊ะป้าไปเตรียม ครก อ่าป้ามีใบสาบเสือไหมจ๊ะ
มีอยู่บนเรือนข้าหนู
อ๋อแล้วก็ผ้าขาวด้วยนะจ๊ะ
มามาเองตามข้ามา มาเอาของ
ในใบสาบเสือมีน้ำมันหอมระเหยอยู่หลายชนิดเลยนะจ๊ะ กลิ่นแรงๆนี่แหละที่พวกปลวกไม่ชอบเพราะมันจะรบกวนระบบประสาทของพวกมัน ตอนเราตำใบไม้มันจะทำให้เซลล์พืชแตกน้ำมันกับสารออกฤทธิ์ต่างๆก็จะออกมาได้ง่ายขึ้น ก็แบบเดียวกับที่เราเคยตำใบขี้เหล็กตากแดดไล่แมลงแถวไร่แถวนานั่นแหละจ้ะแค่ใบนี้มันมีกลิ่นแรงกว่า นี่นะจ๊ะป้าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย ดูสิเดี๋ยวเราจะไปทาบนปลวกกันนะจ๊ะ
ไปไปเองไปก่อนเลย
นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเทลงไปนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะป้า เสร็จแล้วเดี๋ยวปลวกก็จะค่อยๆออกมา บางตัวก็อาจจะตายได้จ้า
ขอบใจเองมากถึงข้าไม่รู้ว่าเองจะทำเพื่ออะไรแต่มีเองนี่มันดีจริง
เออ หนูขอตัวก่อนนะจ๊ะ อืม ป้ารู้จักช่างไม้ ช่างเครื่องปั้นดินเผาไหมจ๊ะ
ๆโน่นเองเห็นไหมมานั่งปั้นเครื่องปั้นดินเผาอยู่โน่น
ขอบคุณจ้า พี่ชาย พี่ชาย
ว่ายังไงหรือ
ฉันขอเครื่องปั้นดินเผานั้นกลับที่ตั้งขาไม้อันนั้นได้ไหมจ๊ะ
เอ็งจะเอาไปทำอะไรหรือ ของที่เอ็งถือมาก็เยอะพะรุงพะรังเสียหมดแล้ว
ข้าจะไปทำของวิเศษจ้า
ของวิเศษอะไรหรือ
เดี๋ยวพี่ชายคอยดูละกัน
ถ้าอยากเอาก็เอาไป
ขอบคุณจ้า
มาข้าช่วย
เดี๋ยวพี่ชายไปดูฉันที่ข้างลำคลองนะจ๊ะ
เออ ไปก็ไป
ทางนี้เจ้าค่ะ เชิญมามุงทางนี้
อะไรเนี่ย พูดอะไรของมันวะ
มันทำอะไรของมันวะ
ฟังข้าให้ดี หากอยากได้น้ำดื่มที่มีความใสสะอาด และสดชื่นในคราวอากาศร้อน ต้องใช้หม้อดินใบนี้ตั้งวางบนขาตั้งไม้ จากนั้นก็เจาะรูเล็กๆ อยู่ใต้ก้นหม้อ เห็นไหมจ๊ะ รองชั้นล่างสุดด้วยนุ่น เพื่อไม่ให้เบื้องบนไหลลงทะลุ ตามด้วยกรวดใหญ่ เพื่อให้น้ำไหลลงสะดวก ต่อไปก็กรวดเล็ก เพื่อคัดกรองแมลงและใบไม้ จากนั้นเราก็ใส่ถ่านลงไป กลางหม้อ ถ่านจะช่วยดูดกลิ่น อันไม่พึงใจไม่ว่าจะเป็นกลิ่นคาวกลิ่นโคลน กลิ่นเหล่านี้ก็จะจางหายไปเจ้าค่ะ อืม ต่อไป ตามด้วยทรายหยาบ ทรายหยาบจะคัดตะกอน และสุดท้าย ตามด้วยทรายละเอียด เพื่อกรองสิ่งเล็กๆ อันตาเปล่าไม่อาจเห็นเจ้าค่ะ พอเราจัดวางเสร็จแล้วนะเจ้าคะ เราก็ตักน้ำ จากสิ่งที่เราต้องการ เทลงไป น้ำจะค่อยลงไปทีละชั้นทีละชั้น จนคัดกรองออกมาเป็นน้ำที่ใสสะอาด ทุกท่านก็จะได้ดื่มน้ำที่ใสสะอาด และมีความสดชื่น ดั่งทาราเลยเจ้าค่ะ ของธรรมดาหากรู้วิชารู้วิธีใช้ จากน้ำบ่อหรือน้ำคลอง ก็จะกลายเป็นน้ำวิเศษได้ มามาพวกท่านข้าจะบอกผลดีของมัน มันมีความใสสะอาด และจะทำให้ร่างกายของพวกท่านมีความแข็งแรง
เห็นแบบนี้ก็คุ้มที่ข้าให้นุ่นมันเสียจริง
แล้วเองมาจากที่ใดหรือ
ข้ามาจากที่ไกลแสนไกลมากๆ
แล้วเองจะกลับไปตอนไหน แล้วจะกลับมาที่นี่อีกเมื่อไหร่
เราอาจจะได้เจอกันอีกครั้งหากโชคชะตานำพาให้เรามาเจอกันอีก
สดชื่นจังเลยได้ดื่มน้ำ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนขวัญสดชื่นไหม
ขอโทษค่ะครูหลับค่อยไปหน่อย
นิยายเอามาให้ครูนะคะ ริจนาริจนา อ่ะโอเคค่ะนักเรียนทุกคนเรามาเรียนต่อกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น
ขอให้ชาวบ้านทุกคนจำวิธีการกรองน้ำนี้ เพื่อให้ส่งผลดีต่อสุขภาพของทุกคนได้เถิด แม้มันเป็นความฝันหรือเรื่องจริง ขวัญก็มีความสุขเหลือเกิน ที่ได้นำความรู้ไปบอกต่อกับชาวบ้านเมืองกุสินธรบุรี